สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ Noom Ae นะครับ ตอนนี้ผมมา test เทอร์โมสตัทนะครับ รุ่น cp-101 นะครับ ตอนนี้เอามาดัดแปลงจับความร้อนที่หม้อน้ำนะครับ ตอนนี้หม้อน้ำผมได้ที่ 76 77 องศานะครับ สังเกตนะครับ ไฟแดงขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมตั้งให้ที่ 77 องศาและ พัดลมทำงานนะครับ ตอนนี้พัดลมทำงานทั้งคู่แล้วนะครับ มาดูว่าอุณหภูมิถ้าลงต่ำกว่า 77 องศาไฟแดงต้องดับนะครับ ตอนนี้ไฟแดงดับแล้วนะครับ อุณหภูมิเหลือ 76 องศานะครับ ถ้าขึ้น 77 อีกพัดลมก็จะทำงานอีกหนึ่งครั้งนะครับ อยู่ที่เราตั้งได้นะครับ ตัวนี้เราจะตั้งให้กี่องศาก็ได้นะครับ ส่วนในคลิปนี้ผมตั้งไว้ที่ 77 องศานะครับ เซ็นเซอร์จุ่มไว้ในน้ำนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิเริ่มขึ้นแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ไฟแดงขึ้นนะครับ พัดลมทำงานนะครับ อุณหภูมิลงมาเหลือ 77 องศา มันก็จะหยุดทำงานอีกหนึ่งครั้งนะครับ ตอนนี้ยังทำงานอยู่นะครับ 76 73 ไอ้ 77.3 นะฮะ ตอนนี้หยุดทำงานนะครับ มาดูที่พัดลมนะครับ ตอนนี้พัดลมหยุดสังเกตได้นะครับ ผมเอามือจับพัดลมได้เลย ลองเร่งเครื่องนะครับ ขึ้นมาที่ 77 ก็จะทำงานอีกหนึ่งครั้งนะครับ ปึ๊บพัดลมเริ่มทำงานนะครับ ทำงานเรียบร้อยแล้วครับ ครับขอบคุณนะครับ พบกับคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวกันใหม่นะครับ